เก็บ ไป เก็บเอา ดูกันเอาเอง
ไปค่อยๆเดิน
ไปเก็บไปเก็บไป
อย่
อย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหักไปลงไปโน่นก่อน
โอ้
โอเคไปดึงไป
เดี๋ยวไปเก็บไปเก็บไป
โอ้ย
อะไรขาด
หูขาดเหรอ
เชือกขาดเหรอ โอ้
เชือกประมูลงานบุญนี่หว่า
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยตายตาย
เสียชื่อ
เชือกฟรี
เฮ้ยเส้นนี้พี่ไอ้นั่นไม่ให้มาไม่ใช่เหรอ
เชือกประมงงาน
เชือกคุณพีกษัตริย์
พี่กษัตริย์ให้มา
โอ้ย เป็นกระทัดให้มาถูก
โน้นแน่นอนเส้นนู้นแน่นอน
หลุดมันหลุด
ขาด
มันหลุดมันหลุด
เฉยบ้างอ๋อมันหลุดไอ้นั่นไม่มันหลุดตะขอล็อกอ่ะ
มันหลุดตัวล็อก
ไม่เป็นไรเอาเส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่
เอ้ารุดเหรอ ช่วงครับเหมือนจะขึ้นแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวอาทิตย์ดีกว่าใจเย็นเนี่ยเขาไม่ได้อย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวดึงดีกว่า
ไม่ไรเนี่ย ขึ้นได้แต่มันตั้งลำมานี่ลำบากเอาว่าขึ้นมาก่อน